ครับสวัสดีครับดีเจมาครับเนี่ยโปรเจกต์ที่ซ่อมแอร์บ้าน DAIKIN INVERTER หมื่นแปด BTU นะครับ ครับอะไรเนี่ย มีปัญหาเปิดติดแป๊บเดียวหลอดไฟกระพริบนะครับ
พริบกระพริบ
เดี๋ยวไปดูข้างในกันนี่นะเปิดเบรกเกอร์ อ๋อไฟเปิดค้างอยู่
ให้ช่างที่อื่นไม่รู้มันก็ซ่อมไม่เป็นหรอกเขาไม่ใช่ช่างอิเล็กทรอนิกส์
อืม
ช่างแถวบ้าน
เอ๊ะนี่มันเปิดค้างอยู่ป่ะครับ มอเตอร์สวิงทำงานอยู่ อืม เอ๊ะนี่เปิดหยดน้ำอยู่หรือเปล่าเดี๋ยวตั้งหมดยัง สิบแปดองศา
แต่ ถ้าถ้าปีนขึ้นไปดูแล้วขยับนี่ออก
นะฮะตัวตั้งยี่สิบห้ากันก็ได้ กีตั้งไปหยดน้ำอยู่นะ เอ๊ะมันกระพริบเลยเนี่ยเดี๋ยว เราลองเปิดดูกัน เราจะเช็คโค้ดได้ครับ กระพริบตัดเลยนะ ตัดเลยนะครับไม่ทำงานพัดลมไม่ทำงานเลย
ไม่เข้า
เดี๋ยวลองเช็คโค้ดดู
อันนี้ต้องไฟมาทำงานเลยเนี่ย
กด cancel สามวินาทีนะครับ เดี๋ยวเช็คโค้ดกัน อ๋อ ยู สี่ ครับ
พวกช่าง ทั่วไปเขาไม่เป็นเขา
ครับ
ไม่ใช่อิเล็กทรอนิกส์เหมือนช่างแมวนี่
ครับ
พวกล้างแอร์พวกซ่อมพื้นฐานนะแต่ว่าพวกเขาไม่รู้ลึกมันเจออินเวอร์เตอร์นี่หงายท้องเลย
ยู สี่นะครับ เดี๋ยวไปเช็คไฟตรงบอร์ดคอยล์ร้อนกัน
หมด
นี่นะครับนะ ก็ อาร์ เค คอยเย็นก็ เอฟ ที เค ดี หนึ่งแปด เอฟ วี สอง เอส นะครับ คอย ร้อนก็ อาร์ เค ดี หนึ่งแปด เอฟ วี สอง เอส นะฮะ แกะวัดแรงไฟดูกัน เสียงไฟสวิงนะ บอร์ดไม่กระพริบนะครับ อยู่สิก็เกี่ยวกับเป็นทั้งสื่อสารเป็นทั้ง วัดไฟนะสองร้อยสามสิบหกโวลต์มีนะครับ แปดนะ ไฟสื่อสาร วัดสองกระสา
นี่ไป มหาชัยเหรอ
ครับ
ไปนะ
สองโวลต์นะครับ สองจุดเก้าเก้าไม่สวิงนะครับ
บอร์ดดำกับบอร์ดเขียวอ่ะ
อ่า อ่าตัวนี้น่าจะบอร์ดเขียวน่าจะมีปัญหา นะครับเยิ่มเลย
แต่บอร์ดเขียวซ่อมได้ใช่ไหมแต่บอร์ดดำซ่อมไม่ได้ใช่ไหม
ครับ
ลองดู
เดี๋ยวแกะซ่อมก่อนต้องตามสเต็ปแล้วครับ
ถ้าซ่อมได้มันก็ดีมันไม่ไม่ต้องซื้อแพง
ดี ซี นะเบอร์นิดนึง เดี๋ยวนะ โอ้มันวัดยากนะ มองไม่ค่อยเห็น นี่ครับไฟสวิงนะครับ โอเคบอร์ดเขียวน่าจะมีปัญหานะไอตัว
ต้องเช็ค
ต้องซ่อมบอร์ดเขียวก่อนเพราะว่า ตัว power module ไม่น่าจะยังไม่เกี่ยวเนาะตัวนี้ เพราะมันยังไม่กระพริบนะครับ แอล อี ดี ไม่กระพริบ สื่อสารไม่ได้นะครับ บอร์ดโหลดนะ
เราจะยกเบรกเกอร์ก็บอกนะ
นะครับเดี๋ยวต้องปิดไฟครับต้องถอดบอร์ดบอร์ดเอ่อนี่ไปซ่อมครับบอร์ดเขียวน่าจะมีปัญหา
บอร์ดเขียวใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
อ่ายกลงไหมครับ
ยกลงเลยครับเบเกอร์ลงเดี๋ยวรื้อถอดบอร์ดไปเช็คดู
เสียบอร์ดดำเสียเปลี่ยนไม่ได้ไงซ่อมไม่ได้
โอเคครับยังไงต้องไปตรวจเช็คดูนะครับ ติดตามตอนต่อไปครับสวัสดีครับ DAIKIN Inverter